ไฟมีหมด3ดวงนะคือฟ้าส้มแล้วก็แดง
อ่า อ่า
ไฟ3ดวงนี้เขาจะไม่ติดตลอดนะครับพี่อย่างเช่นสมมติว่าถ้าน้ำร้อนจีเนี่ยไฟเขาจะดับไป นะครับเขาจะตัดควบคุมอุณหภูมิเองเลยอันนี้แหละคำตอบโจทย์ที่ตอบพี่ว่ากินไฟไหม
อ๋อ อ๋อ
นะครับพอมันจะไม่เหมือนตู้เย็นนะพี่พอมันได้อุณหภูมิปุ๊บเนี่ยเขาจะตัดเองเลยอัตโนมัติถูกต้อง
โอเคโอเค ใช่ใช่ อ๋อ
น้ำเย็นก็เหมือนกันครับเย็นอยู่ที่ประมาณสัก10 องศานะครับพอเย็นปุ๊บเนี่ยเขาจะตัดเองเลยอัตโนมัติเขาจะตัดดับไปแต่ถ้าเพื่อนพี่มาหรือว่าญาติพี่มาใช้ไปเยอะมันก็จะเด้งขึ้นมาทำอุณหภูมิต่อเหมือนเดิม
อ่าอ่าโอเค อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ครับผมส่วนตรงนี้เป็นไฟเครื่องนะครับถ้าเครื่องมีปัญหาไฟตัวนี้จะดับไปหรือว่าไฟฟ้าที่คอนโดเราดับเนี่ยไฟตัวนี้จะดับไปด้วยเขาจะเป็นตัวตัดเวลาการกระชากไฟเวลาไฟฟ้ามาอย่างนี้
อ๋อ ดับ อ๋อ แต่พอไฟกลับมาก็ไม่มีอะไร
ถูกต้องครับสมมติไฟดับสมมตินะครับพี่สมมติไฟดับเนี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปึ๊บปึ๊บเนี้ยเขาจะเป็นตัวการกระชากไฟ
อ๋อ
ใช่ครับผมใช่ใช่ครับเนี่ยอย่างนี้ครับสมมุตินะถ้าพี่เปิดไว้เนี่ยถ้ามันเย็นเจี๊ยบกับรถจีเนี่ยมันจะดับไว้อย่างนี้เลย
โอเค
มันจะโชว์ไฟเครื่องไว้เฉยๆ
เอาได้ได้
ใช่ครับ
พอไฟมามันก็จะเปิดเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
อ๋อ
และทีนี้ช่องน้ำนะครับพี่มันจะมีหมด3ช่องน้ำเย็นกดสีฟ้า
อ่า อ่า
น้ำไม่เย็นกดตรงสีน้ำเงิน
ค่ะ
น้ำร้อนกดสีแดงแต่กดแบบนี้ไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกที่การกดนะครับก็คือดันก่อนกด